คลิปนี้อยู่กับกิ๊ก 20 นาที เดินออกกำลังกายลดไขมันลดน้ำหนักกันนะคะ ก่อนจะเริ่มการ warm up กันสักหน่อยค่ะสะบัดมือเบาๆ หมุนไหล่กันหน่อยค่ะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนเอวกันหน่อย 1 2 และ 3 ฝั่งนี้นะคะ 1 2 และ 3 เปิดขาและสะโพกค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ข้อเท้าหน่อยค่ะ ฝั่งนี้ เดินออกกำลังกายนะคะ เบิร์นไขมันลดทุกส่วนเลยมาฝั่งนี้ค่ะ หมุนคอนิดหนึ่ง 1 2 ฝั่งนี้ 1 2 มาเลยค่ะ เดินกันเลย เริ่มเดินกันก่อนเลยนะคะ 40 วินาทีค่ะ เดินไปคุยไปก็เดินเร็วเท่าที่ไหว ไหวแค่ไหนแค่นั้นนะคะ เดินค่ะ เดินไปยิ้มไป ยิ้มไปด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการลดน้ำหนักแน่นอนว่าการออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ ส่วนสำคัญที่ช่วยให้น้ำหนักของเราลดนะคะ สัดส่วนลดด้วยนะคะ สิ่งสำคัญจริงๆมันก็มีหลายอย่างเนาะที่เป็นองค์ประกอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันดับแรกเลยนะ ที่อยากให้กิ๊กปรับก็คือในเรื่องการทานนะคะ อาหารเนาะ พักหน่อยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราเดินนะคะ เดินก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ยกเข่า แล้วถอยหลังแล้วก็ก้าวแล้วก็ยกเข่าแบบนี้ จะเป็นสเต็ปแบบนี้นะคะ สนุกสนุกค่ะ เตรียมตัว มาเลยค่ะ อย่างที่บอกนะเมื่อสักครู่นี้สิ่งสำคัญเลยที่ อยากจะแบบใครอยากจะเริ่มต้นลดน้ำหนักนะคะ ต้องปรับเลยในส่วนของการทานอาหารเนาะ ปรับพฤติกรรมการกินนะคะ ปึ๊บ จริงๆเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่ากินอะไรแล้วดูแล้วอันไหนอ้วนอันไหนไม่อ้วนเนาะ พยายามทานของอ้วนให้น้อยลงก็แล้วกันนะคะ <laughs> cheat meal ก็มีได้บ้างค่ะชีวิตจะได้มีความสุข เนาะแต่ว่าแต่ละมื้อเนี่ยอยากให้แบบ พิจารณาก่อนมีสติก่อนทานก็แล้วกันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ มาต่อไปนะคะ side step แล้วก็ front kick ค่ะเดิน2ก้าวแล้วก็เตะไปด้านข้างเดิน2ก้าวแล้วก็เตะไปด้านข้างค่ะ ไม่ต้องสะบัดขาแรงเนาะ เตะไม่ต้องสูงมากค่ะ ฝั่งนี้ก่อน1 2เตะฉึบใช่แล้วค่ะไปเตะฉึบเยี่ยม อ่านคอมเมนต์เมื่อวานนี้มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่า50บวกไม่สะดวกแก่ค่ะนี่ <laughs> น่ารักมากนะคะ ออกกำลังกายด้วยกันเนาะ เยี่ยมเลยค่ะ ปึ๊บ นอกจากการปรับพฤติกรรมการทานแล้ว การออกกำลังกายแล้วนะคะ การนอนนี่สำคัญมากนะ เคยสังเกตไหมคะวันไหนที่เรานอนน้อยเราจะยิ่งหิว แล้วโหยของหวานด้วย เวลาเรานอนน้อยนอนดึกอะค่ะ ฮอร์โมนความเครียดมันออก มันจะทำให้เรายิ่งหิว พยายามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ มาต่อไปนะคะ ทีนี้เราเดินค่ะ เดินแล้วก็พับศอกแบบนี้ สลับซ้ายขวาใช่แล้ว พับศอกสลับซ้ายขวา ก็จะได้แบบบริหารทุกส่วนไปด้วยเลยนะคะ เตรียมตัว มาค่ะ เดินแล้วก็พับศอกเลย สลับซ้ายขวา สลับซ้ายขวานะคะ ไป ช่วงนี้ก็แปลกใจเหมือนกัน มีน้องๆหลายคนเนี่ยมาคอมเมนต์อันนี้แปลกใจเรื่องที่หนึ่ง แปลกใจเรื่องที่สองคือเพิ่งอกหักมาหลายคนด้วยนะ เอ๊ะแปลกจังเลย <laughs> ปลายฝนต้นหนาวนี่เขาบอกเลิกกันเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรนะลูกนะ อกหักไม่เป็นไร รักตัวเอง คิดอีกแง่หนึ่งโอเค ก็ดี ทางฟ้าเขาอาจจะได้เปิดโอกาสดีๆ ให้กับคนใหม่ๆให้เราเนาะ คนนี้อาจจะไม่ใช่นะคะ เราจะได้เจอคนใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมเนาะ ดังนั้นไม่ต้องเครียด รักตัวเองดีแล้วค่ะ หันมาออกกำลังกายนะ มาต่อไปบาด kick arm fly ค่ะ พับขาเตะไปข้างหลังแล้วก็กางแขนแบบนี้นะคะ ได้บริหารทั้งช่วงบนช่วงล่างเลย เตรียมตัว ไปค่ะ สลับเลยซ้ายขวาค่ะ ปุ๊บเก่งหน้าท้องให้กิ๊กด้วยนะคะ น่ารักมากเลย ไป ไป เก่งหน้าท้องไว้ ปึ๊บ ช่วงเริ่มต้นลดน้ำหนักเนี่ย หลายๆคนอาจจะติดเรื่องนี้เรื่องอาหารสักส่วนมากเนาะ เพราะว่าอะไรที่เราเคยชอบ เราจะทำใจเป็นอย่างมากเลยว่า เคยอยากกินเคยกินน้ำหวานแบบหวาน 100% อย่างเงี้ยบางทีชานมหวาน 100% พอหวานน้อยลงมาก็ ทำใจยากแต่ค่อยๆฝึกนะคะค่อยๆปรับเนาะ มา พักนะคะต่อไปที่แท็บนะคะเอาส้นเท้าปักแล้วก็เอาแขนผลักขึ้นไปค่ะ arm push แบบนี้สลับซ้ายขวา ใช่ค่ะ เตรียมตัว ไปค่ะ อย่างถ้าใครติดน้ำหวานมากๆอย่างเมื่อก่อนกิ๊กก็เป็นคนติดกินหวานกันนะชาเขียวปั่นเนี่ยนะคะชอบมากมัทฉะเนี้ยหวาน100เหมือนกันค่ะ ก็ค่อยๆปรับ ปัจจุบันก็คือ หวานศูนย์นะ <laughs> หวาน 0% นะคะค่อยๆปรับเนาะช่วงแรกมันจะรู้สึกแบบ <laughs> ทำใจแบบนิดนึงอะนะคะนิดนึงแต่ค่อยๆปรับจะดีขึ้นค่ะ ปึ๊บ แค่ปรับลดในเรื่องของความหวานเนี่ย ก็ช่วยเรื่องรูปร่างได้ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ลองดู เอาเรื่องแบบเรื่องหวานก่อนเรื่องน้ำตาลก่อนเนาะ มา ต่อไปนะคะ knee to elbow ศอกชนเข่าแบบนี้ปุ๊บ ได้บริหารทุกส่วนแล้วก็บริหารหน้าท้องด้วยนะคะ เก่งหน้าท้องด้วยเนาะ เก่งหน้าท้องด้วยนะ ไป ปุ๊บ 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 ค่อยๆปรับค่ะ แล้วไหนอยากวางนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็ สัก25ก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะถ้าตึงไปเดี๋ยวเครียด พอเครียดปุ๊บเอายิ่งหิวอีกเดี๋ยวหลุดยาวเลยทีนี้นะคะ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ลดน้ำหนักจริงอาจจะไม่ต้องแบบทานอาหารคลีนจ๋า 100% ก็ได้ค่ะอาหารทั่วไปเราทานได้ แต่พยายาม ลดประเภทอาหารทอดเนาะ ปึ๊บ มาค่ะ ต่อไปเดินแล้วต่อยค่ะ เดินแล้วต่อยเดินแล้วต่อยเดินแล้วต่อยได้ทุกส่วนเลยนะคะ จุบจุบจุบแล้วก็ต่อยต่อยต่อย เตรียมตัว มาค่ะ ปุ๊บ ใครติดของหวานหิวขนมหิวอะไรบ่อยๆอ่ะ ลองเติมไข่ต้มในมื้ออาหารไปนะคะ พอเราทานโปรตีนเพียงพอเนี่ย เราจะไม่ค่อยหิวจุกจิกแล้วก็ไม่ค่อยหิวขนมหวานด้วยนะ ปึ๊บ ตอนที่กิ๊กลดน้ำหนักกิ๊กก็ไม่ได้แบบลดข้าวหรือตัดแป้งนะคะ เป็นคนชอบกินข้าวเนาะ ทานข้าวทั้ง3มื้อเลยค่ะ แต่ว่าพยายามตัดพวกขนมน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาหารทอดนี่ชอบมากก็พยายามลดเช่นกันค่ะ มาค่ะ ต่อไปนะคะ side step arm แบบนี้ พับและกางค่ะ แล้วก็เท้าแตะ เท้าแตะเป็นไงเดินสนุกไหมคะ <laughs> เดินแล้วได้ออกสเต็ปเยอะเลยเนาะ มาค่ะ มา ปึ๊บ มีคลิปก่อนๆคลิปเดินมีคอมเมนต์คุณพี่ท่านนึงบอกว่าโดนน้องกิ๊กหลอกซะแล้วนึกว่าจะเดินชิวๆง่ายๆ <laughs> เดินกับกิ๊กเนี่ยโอเคนอกจากเดินกันอยู่แล้วนะคะ ก็ผสานท่าออกกำลังกายอื่นๆร่วมเข้ามาด้วยเนาะ จะได้แบบ โดนกระชับไปหลายๆส่วนเลยค่ะ เดินด้วยกันทั้งทีนะ เอาให้เต็มที่เลยปึ๊บแล้วโดนทุกส่วนไปเลยนะคะ สดชื่นด้วยกันค่ะ ไป ยิ้มหน่อย <laughs> โอเคต่อไปเมื่อยแขนกันนะ <laughs> ใช้ได้เลยนะคะต่อไป side reach นะคะท่านี้ได้เอวด้วยนะได้บริหารกระชับเอวด้วยค่ะ reach ไปแบบนี้ชุบไปด้านข้าง เร็วเท่าที่ไหวค่ะ แล้วเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะ ไปแล้วค่ะ ก็ถ้าเริ่มต้นออกกำลังกายใช่ไหมคะ ไม่ต้องแบบถึงขนาดออกทุกวันก็ได้เดี๋ยวอาจจะตึงเกินไปเนาะ เริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะสักแบบ เอาสัก15 นาทีก่อน ได้สักอาทิตย์ละ3 วันก่อนเก่งละ นะคะ แล้วถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะเราทำได้เราชอบ ค่อยๆขยับเพิ่มจำนวนวันหรือว่าจะเพิ่มจำนวนเวลาก็ได้ตามที่สะดวกนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆปรับค่ะ ปรับพฤติกรรมการทานกันเนาะแล้วออกกำลังกายนะคะ มาค่ะ ต่อไปมา เดินค่ะ เดินค่ะเซต2แล้วนะเดินนะคะ ระหว่างวันก็ดื่มน้ำเปล่าไปบ่อยๆนะคะดื่มน้ำเปล่าไปบ่อยๆดีมากอยู่แล้วรถเติมน้ำมันเราต้องเติมน้ำนะคะเราต้องเติมน้ำไปตลอดวันวันหนึ่งกิ๊กดื่มน้ำน่าจะ3 ลิตรได้ค่ะแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะคะ กินน้ำเก่งมากแม่มาเติมให้ประจำเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติม กินน้ำบางทีก็กินน้ำเย็นแต่ส่วนมากกิ๊กจะกินน้ำไม่ค่อยเย็นมากก็คือเป็นอุณหภูมิห้องปกติเพราะว่าจะรู้สึกว่าดื่มได้เยอะเนาะพอเรากินน้ำเย็นจะรู้สึกไหมว่ามันอิ่มเร็ว <laughs> แต่น้ำเปล่าแบบถ้าเกิดว่าเป็นอุณหภูมิห้องอะค่ะก็จะดื่มได้แบบดื่มได้เยอะกว่าเดิมนะคะทั้งนี้ก็แล้วแต่ความชอบแหละค่ะ ขอให้ดื่มอะดีเนาะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ออกกำลังกายเนี่ย น้ำมะพร้าวก็ดีนะคะน้ำมะพร้าวธรรมชาติ 100% เนาะ หวานจากธรรมชาตินะคะอันนี้ดีเลย มาต่อไปเดินนะคะก้าวแล้วก็ ยกเข่า ยกเข่าถอยหลังก้าวไปข้างหน้ายกเข่านี่ค่ะหลายสเต็ปนิดนึงนะแต่สนุกค่ะ เตรียมตัว ไปเลยค่ะแน่นอนว่าการลดน้ำหนักเนี่ยใช้เวลานะคะอาจจะไม่จำเป็นต้องชั่งน้ำหนักทุกวันถ้าชั่งทุกวันแล้วมันเครียดเลิกชั่งไปเลย เน้นวัดสัดส่วนเอา2 สัปดาห์ครั้งก็ได้ค่ะ เราสังเกตจากอันนี้ก็ได้กางเกงที่เราเคยใส่เนี่ยถ้ามันหลวมเนาะมันหลวมมันใส่สบายขึ้นแสดงว่าโอเคแล้วสิ่งที่เราทำมันมาถูกทางแล้วร่างกายเริ่มพัฒนานะคะไขมันลดแล้วนะ บางคนน้ำหนักลดลงไม่เยอะบางคนไม่ลดเลยนะแต่ไขมันลดสัดส่วนลดนะคะอันนี้ดีค่ะมาถูกทางแล้วสุขภาพแข็งแรงนะ ปึ๊บ ปึ๊บ บางคนก็อาจจะลดทั้งแบบทั้งสัดส่วนทั้งน้ำหนักเลยนะเพราะบางทีน้ำหนักอาจจะเกินเกณฑ์หน่อยอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่ค่ะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะมาทีนี้ต่อไป เดินแล้วก็เตะไปด้านข้างค่ะ เตรียมตัว ไปค่ะ ไปบางคนมาเริ่มต้นลดน้ำหนักเพราะว่าคุณหมอเตือน <laughs> อยากให้ลดนะคะ เพราะว่าจะมีในส่วนของไขมันอะไรอย่างเงี้ยเกินความดันอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้ำตาล ก็ถือว่าได้ดูแลสุขภาพนะคะ สำคัญที่สุดเลยเนาะสุขภาพนะคะ ปึ๊บ อย่างถ้าเป็นในเรื่องของรูปร่างเรื่องน้ำหนักเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของความมั่นใจแล้วก็กิ๊กมองว่ามันไม่ใช่แค่ความมั่นใจมันเป็นการใช้ชีวิตประจำวันด้วยค่ะเราเดินเหินอะไรก็สะดวกเดินขึ้นลงบันไดก็สบายไม่เหนื่อยมากด้วยเนาะ ปึ๊บ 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 มาค่ะ ต่อไป เราเดินแล้วก็พับศอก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 แบบนี้ เหงื่อออกหนวด เหงื่อซึมแล้ว ไปค่ะ ปึ๊บ ก็นอกจากการออกกำลังกายแบบเนี้ยเดินเร็วคาร์ดิโอแล้วนะคะ โปรแกรมอื่นที่กิ๊กแนะนำสำหรับคนที่ไม่ว่าจะลดน้ำหนักหรือว่าดูแลสุขภาพก็ตามเนาะ body weight weight training เสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ยิ่งเรามีกล้ามเนื้อในร่างกายดียังไงระบบเผาผลาญเรายิ่งทำงานได้ดีค่ะ ปึ๊บสำคัญมากเลยเนาะ คาร์ดิโอก็ burn ไขมัน weight training ช่วยสร้างกล้ามเนื้อก็ยิ่งช่วยแบบเพิ่มเตาเผาในร่างกายให้ burn ได้ดีอีก ขึ้นไปอีกนะคะปึ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บนิดเดียวเยี่ยมต่อไปนะคะ มา arm fly แล้ว butt kick ไปข้างหลัง ปึ๊บ ก็อาจจะแบบเนี้ยคาร์ดิโอไปนับเป็นถ้านับเป็นนาทีก็คาร์ดิโอสัปดาห์150นาทีนะคะเดี๋ยวมาเล่าต่อแป๊บนึง คาร์ดิโอก็นับไปแบบนี้ค่ะ เป้าหมายเนาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักเลย1สัปดาห์150นาทีขึ้นไปนะคะก็เฉลี่ยกิ๊กเฉลี่ยให้ง่ายก็วันละ30นาที5วันต่อสัปดาห์แต่ถ้าเพิ่งเริ่มแล้วโอ้โหพี่กิ๊ก150นาทีมันดูเยอะมันดูยาวจังเลยเอาสั้นๆก่อนก็ได้อะอย่างที่บอก15นาทีก่อนเริ่มสัก3วันต่อสัปดาห์ก่อนก็ได้แล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนเอาและแบ่งวัน weight หรือว่าจะออกวันที่เราคาร์ดิโอก็ได้นะคะ จะดูเป็นท่านับเป็นท่าก็ได้ก็คือเล่นกล้ามเนื้อแบบทุกมัดทุกส่วนแบบ total body หรือจะทำตามคลิปกิ๊กก็ได้ค่ะกิ๊กก็จะมี weight ตั้งแต่15นาทีขึ้นไปเหมือนกันนะคะ วุ๊บ มาค่ะ โมตบัตคลิกไม่ arm fly <laughs> ต่อไป heel tap นะคะแล้วก็ push push แบบนี้ไปใช่ push ผลักขึ้นไปนะคะ เตรียมตัว ไปค่ะ ปึ๊บ คาร์ดิโอแล้ว weight แล้วแน่นอนในโปรแกรมของกิ๊กก็มียืดกล้ามเนื้ออยู่แล้วด้วยเนาะก็จะได้ผ่อนคลายสบายตัวนะคะ ย้ำกันอีกพักผ่อนให้เพียงพอพยายามนอนไม่ดึกมากยิ่งดีนะ ไม่เกินสัก 4-5 ทุ่มนะคะ โกรทฮอร์โมนทำงานดีเนี่ยแน่นอนว่าทุกอย่างระบบในร่างกายเราดีด้วยค่ะปึ๊บ ปึ๊บ แต่สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่ทำงานเข้ากะอย่างเงี้ย นอนไม่เป็นเวลาเนี่ย ยังไงก็ช่วงไหนที่เราได้นอนหลับขอให้หลับพักผ่อนอย่างเต็มที่กันแล้วกันเนาะ Deep sleep นะคะขอให้หลับลึกเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค พักนะคะ ต่อไปมา ศอกชนเข่าแบบนี้ปุ๊บ ปุ๊บเกือบชนนะไม่ต้องชนเป๊ะนะคะเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ เตรียมตัวค่ะ มานอกจากเพิ่มโปรตีนที่กิ๊กแนะนำไปนะเพิ่มไข่ต้มไปในมื้ออาหารนะคะแน่นอนว่าอีกอย่างหนึ่งที่ควรเพิ่มก็คือผักค่ะ <laughs> ผักนะคะ ผักผลไม้อย่างเงี้ยเนาะ ผักเติมเข้าไปค่ะทุกมื้อยิ่งดีเลย ช่วย ให้ระบบขับถ่ายเราทำงานดีนะคะ ผักมีใยอาหารเนี่ยพอเรากินเข้าไปมันช่วยแบบทำให้เราอิ่มด้วยนะคะ เติมผักเติมโปรตีนเข้าไปข้าวกินได้ค่ะไม่ต้องกลัว หลายคนบอกโอ้ไม่กล้ากินข้าวกลัวอ้วนนะคะ กิ๊กก็กินข้าวทุกมื้อเลย มื้อละ 1-2 ทัพพีด้วยบางที 2 ทัพพีมื้อไหนมีน้ำพริกนี่กินอร่อยเลย <laughs> มาค่ะ ต่อไปเดินแล้วต่อยค่ะเดินแล้วต่อย แต่สิ่งที่ควรตัดคือพวกน้ำหวานหนึ่งเลยเอาแบบเครื่องดื่มที่เป็นชงหวานนะคะ ชากาแฟไม่ได้บอกให้เลิกกินได้ เดี๋ยวคุยต่อแป๊บนึง <laughs> เดินแล้วต่อย ชากาแฟใครดื่มอยู่แล้วดื่มได้ไม่ได้บอกให้เลิกนะ แต่ที่ควร ละเว้นน่ะก็คืออะไรเอ่ย พวกน้ำเชื่อมน้ำตาล นมข้นหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามเนาะ ลดลงมา ตัดได้ยิ่งดีค่ะ ช่วยได้เยอะมากเลยส่วนตัวนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะนักเรียนเทรนกิ๊กหลายคนพอตัดพวกเครื่องดื่มหวานเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยจริงๆหุ่นเขาเปลี่ยนเลยเอวเขาลดไปเลยนะคะก็เลยแบบ อยากบอกว่าจริงๆ มันดูแบบพูดง่ายเนาะแต่หลายคนบอกเลยทำยาก หลายคนบ่นให้ฟัง ให้ออกกำลังกายยังง่ายกว่าค่ะพี่กิ๊ก <laughs> เอามาใส่สเต็ปนะคะแล้วก็ พับแบบนี้ เตรียมตัว มาค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่สามารถทำให้เราได้มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนด้วยเนาะการลดน้ำหนักนะคะถ้าเราทำได้สำเร็จเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้น้ำหนักตัวเนี่ยเกินหรือว่าเยอะเกินไปอะแน่นอนว่าพอเราอายุเยอะมันมีผลมากๆเลยค่ะ เนี่ยเข่า ข้อเท้าอย่างเงี้ยมันจะเจ็บนะคะกระดูกกระเดิกเดินอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ ไม่ค่อยเนาะ เดินเหินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่คือเดินได้แหละแต่ว่านะแน่นอนร่างกายเราน้ำหนักตัวเยอะอ่ะก็ไม่เหมือนคนที่แบบรูปร่างปกติอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะสะดวกกว่าค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนใส่ใจเรื่องนี้นะมาค่ะ ต่อไปเอาอีกท่านึงก็ครบแล้ว แต่กิ๊กเชื่ออยู่แล้วแหละว่าทุกคนน่ะที่มาดูคลิปกิ๊กเนี่ยตอนนี้ ใส่ใจสุขภาพแน่นอน <laughs> แต่อยากจะบอกแบบเพราะหลายคนโอ้ยชอบออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะไม่ติดเลยเรื่องนี้หนูชอบมากพี่ชอบมากน้องกิ๊กแต่บางคน จะติดเรื่องอาหารซะมากกว่าว่าแบบ อุ้ยยิ่งออกกำลังกายยิ่งหิวด้วยเนาะ เข้าใจเลยค่ะคนยิ่งออกกำลังกายยิ่งหิวแล้วหิวของหวานซะด้วยสิ <laughs> ก็นะคะนั่นแหละสำคัญที่สุดมีสติก่อนทานเนาะพยายามปรับพฤติกรรมการทานนะคะ ช่วยลดน้ำหนักช่วยลดไขมันลดหุ่นได้ดีมากๆเลยค่ะกิ๊กเคยอ้วนเข้าใจเลยว่าเป็นยังไงนะ ปึ๊บ มา ยืดกล้ามเนื้อกันนะคะ ยืดกล้ามเนื้อกันดีกว่าเป็นไงคะ เหงื่อช่ำเลย โอ้เต็มหน้าเต็มหนวดเลยนะคะมายืดกล้ามเนื้อกันเอาแขนไหล่ก่อนเนาะ มาค่ะฝั่งนี้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวค่ะ แล้วว่าหมีหายใจเข้าออกลึกๆได้เลยนะกิ๊กนับ1 ถึง 5ค่ะ1 2 3 4และ5สลับมาฝั่งนี้บ้างหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาว มากิ๊กนับ1 ถึง 5นะคะ1 2 3 4และ5เหงื่อฉ่ำหัวเลยเด้อป่ะยืดแขนกันอีก tricep stretch นะคะแบบนี้ค่ะ กิ๊กนับ1 ถึง 5นะคะ1 2 3 4และ5ฝั่งนี้ค่ะ1 2 3 4และ5มาหันหน้ามาจะเอมายืดคอระบากันค่ะ1 2 3 4และ5จับหูฝั่งนี้บ้างไป1 2 3 4และ5มาเอามือประสานไว้นะคะกดค้างลงมา1 2 3 4และ5แงนคอไปค่ะเงยหน้านะมองเพดานค่ะ มือประสานรองเอาไว้นะคะ1 2 3 4และ5มือชุ่มไปด้วยเหงื่อนะคะเมื่อกี้จับหัวมาทีนี้ทำท่าถอดเสื้อยืดหลังกันนะคะแบบนี้ไป5ครั้งค่ะ1 2 3 4อีกครั้งหนึ่งและ5เยี่ยมมากมายืดขากันหน่อยนะคะ เอามือแตะที่ปลายเท้าฝั่งนี้นะคะถ้าไม่ถึงปลายเท้าไม่เป็นไรเท่าที่ไหวค่ะไป อีกนับ1ถึง8ค่ะ1 2 3 4 5 6 7และ8ค่อยๆขึ้นมาค่ะ ฝั่งนี้ต่อกิ๊กนับ1ถึง8เหมือนเดิมเดี๋ยวครบแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7และ8เรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเย้ เก่งมากค่ะ